สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำอาทิตย์ที่ 1 ถึง 8 พฤศจิกายนค่ะ Weekly Love Reading ขอให้เป็นพลังงานที่ดีที่เอาไปปรับประยุกต์ได้ในแต่ละบุคคลค่ะ แต่พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสจริงๆเนาะ ทุกๆอย่างที่หน้าไพ่กำลังจะปรากฏขึ้นมาอาจจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วยังไม่เกิดขึ้น หรือว่าเป็นอยู่ในณปัจจุบันได้หมดเลยเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่รู้สึกว่านี่ไม่ใช่สารของเราฝากทิ้งสารนี้เอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของ ส่วนตัวเราจะกลับมาดูคลิปนี้ในอนาคตข้างหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไหร่ที่ถูกดึงดูดให้เจอกับคลิปไหน มักจะมีข้อมูลที่เหมาะสมสำหรับเราอยู่ในคลิปนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ป่านใช้ The Fountain Tarot ค่ะ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนกันแล้วค่ะ Mercury กำลังจะออกจาก Retrograde วันที่ 2 หรือ 3 นี้แล้วเนาะ แล้วก็ มี Mars Direct เหมือนกันประมาณอีกสัก 2-3-4 วันต่อๆมาอะไรอย่างเงี้ย ป่านจำวันที่ไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเดือนของการที่ อาจจะต้องทำการติดต่อสื่อสารเยอะขึ้น อาจจะมีโอกาสได้ออก action เยอะขึ้นในสิ่งที่ไม่เคยกล้าออก action ต่างๆนานาในมุมของความรักหรือในมุมของการใช้ชีวิตส่วนตัวของเราจริงๆได้เช่นเดียวกันค่ะ Weekly Love Reading ค่ะ Six of Wands ค่ะ The Empress King of Coin หรือ King of Pentacle กลับหัว Nine of Swords Temperance กลับหัวค่ะ Six of Cups ประโยคแรกที่ขึ้นมาแล้วดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับ พลังงานตรงเนี้ย แต่ป่านได้ยินว่า อย่าพยายาม ทำตาม ความต้องการของใครบางคนที่เขาพลังงานไม่ได้เหมาะสมสำหรับตัวเราอะ มันอารมณ์ประมาณว่าแบบ อย่าทำเพื่อ ทำให้เขาพึงพอใจอะแต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่เหมาะสมสำหรับพลังงานของเราอะไรประมาณเนี้ย เพราะมันแวบขึ้นมาไวมากแล้วมันก็ไปไวมากเหมือนกันปั่นฟังไม่ทัน ป่านจำไม่ได้ป่านพูดตรงๆ หลังสำรับเป็น Seven of Cups ค่ะ ทีนี้พลังงานที่มันเกิดขึ้นภายใต้จิตใจของเราอ่ะ มันยังเป็นเรื่องของความสับสนอะไรบางอย่าง อย่างเช่นเราอาจจะยังรู้สึกเครียดกับคนที่เราคิดถึงอยู่จริงๆก็ได้ว่าเฮ้ยเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราไหมนะ เขาจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นคนที่ใช่สำหรับเราได้ไหมนะ อยู่ในสไตล์นี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันติดกับพลังงานของ King of Coin กลับหัว เมื่อไหร่ที่เราสับสนขนาดนี้อะค่ะ มันทำให้เราไม่เฉิดฉายหรือเราไม่มีออร่าในตัวเราในเรื่องของคู่ความสัมพันธ์ได้อย่าง 100% เพราะเรายังเหมือนแบบ ลดพลังงานตัวเราเองให้ ลงมา ต่ำๆ <laughs> เท่าเขาอยู่ ป่านอาจจะใช้คำว่าต่ำ แต่ว่าความจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่เหมือนแบบเรากลายเป็นคนที่ไม่ดีไปเลย หรือเรากลายเป็นคนที่ไม่สดใสไปเลยอะ แต่เราจะรู้ limit ของตัวเราอะ อย่างเช่นว่าเฮ้ยเราจับตัวเราเองได้ว่าช่วงนี้เราไม่ top form อะ เรารู้ว่าช่วงเนี้ยเราเหมือนแบบทำงานไม่เต็ม 100% เพราะเรามัวคิดถึงเรื่องของใครบางคนอยู่ เรารู้สึกได้ว่าเราไม่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราอย่าง 100% เพราะเรายังพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อเอาใจใครบางคนอยู่ ทั้งๆที่แบบถ้าเป็นปกติเราจะไม่ทำในรูปแบบนี้ ถ้าเป็นปกติเราจะไม่เหมือนแบบลดตัวเราเองหรือลดพลังงานตัวเราเองมาเพื่อเอาใจใครบางคนหรือทำงานให้ มันมีความ เหมือนแบบถอยตัวเราเองมาเพื่อใครบางคนอยู่ในช่วงอาทิตย์นี้อะค่ะ เราเลยอยู่กับ Chariot กับหัว แล้วก็เอาเข้าจริงๆแล้วอะ พลังงานคนคนนี้ที่เราคิดถึงอยู่อะในณอาทิตย์เนี้ยต่อให้เขาจะเป็นคนที่เป็นคู่ที่ใช่สำหรับเรามากๆในอนาคตข้างหน้า แต่ณอาทิตย์เนี้ยเขาเป็น King of Coin กลับหัว รวมไปถึงเป็น Knight of Coin กลับหัวที่มันอยู่หลังสำรับเนาะ ก็แปลว่าเขาดูเหมือนแบบ เอาจริงๆเขาดูไม่มีอะไรให้เราได้อะหรือไม่สามารถทำอะไรให้มันเทียบเท่ากับคุณค่าของตัวเราเองได้ในอาทิตย์นี้ เนื่องจากว่าเราเป็นถึง The Empress แล้วอะค่ะ เราเป็นคนที่รู้ว่าเฮ้ยฉันมีความสามารถเท่านี้ ฉันมี ความเป็นไปได้ในชีวิตที่จะเจอกับสิ่งที่มันดีที่มันเหมาะสมสำหรับฉันขนาดนี้ขนาดนี้อะแต่เราไม่ยอมก้าวไปถึงจุดที่มันเหมาะสมจุดที่มันดีสำหรับตัวเราเองจริงๆ เพราะเราชะลอใจเราหรือชะลอตัวเราเพื่อหยุดรอคอยใครบางคนที่ในอาทิตย์นี้พลังงานหรือความคิดหรือการกระทำของเขา มันยังไม่เหมาะสมสำหรับเราอย่าง 100% น่ะ มันเหมือนแบบว่าเหมือนตัวเราคือคนที่กำลังจะวิ่งถึงเส้นชัยอะไรบางอย่างหนึ่งในชีวิต แต่เราไม่ยอมวิ่งเข้าเส้นชัย เพราะเรารอเพื่อนเรารอคนคนนี้ คนที่อยู่ในความคิดของเราคนนี้ให้วิ่งเข้าเส้นชัยไปพร้อมกับเรา มันเลยเกิดเป็นความเครียดค่ะ เมื่อไหร่ที่ เรารอ <laughs> เมื่อไหร่ที่เรารอ เมื่อไหร่ที่ เรารู้สึกว่า เรารออะ <laughs> แต่มันยังไม่มีอะไรมาหาเรา อย่างเช่นแค่แบบ คนไม่มาตามนัดเรายังเครียดเลยอะ แต่อันเนี้ยมันคือคนที่เราคาดหวังว่าเขาจะ ใช้ชีวิตได้ตาม วิถีที่เขาควรจะใช้ได้แล้วอะ แต่เขายังไม่ใช้มันสักทีนึงอะ มันเครียดกว่า แค่เพื่อนไม่มาตามนัดอีกอะ ป่านรู้สึกในมุมนี้ แล้วเราก็เครียดในมุมที่ว่า เรากำลังจะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดในชีวิตเราอะ แต่เราดันชะลออะ เพราะเราคิดว่าเราจะได้เหมือนแบบก้าวเข้าเส้นชัยไปกับคนนี้ด้วยกันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เรายอมแม้กระทั่งเป็น Temperance กับหัว เรายอมแม้กระทั่งไม่ให้ตัวเราอยู่ใน A เกม ไม่ยอมให้ตัวเราเป็น Empress หรือคนที่แบบ ทำงานได้ดีใช้ชีวิตได้ดีมีความสุขที่สุดเพื่อคนคนนี้ เพราะว่าเราอยากจะให้เขาไปข้างหน้าพร้อมกับเราอะ เอาเข้าจริงๆ มันก็ยังดูมีความเป็นไปได้ของความสัมพันธ์เนาะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะเป็น Six of Cups ของเราจริงๆก็ได้ คือคนที่เรายังรู้สึกถึง พันธสัญญาอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันมาแต่ชาติอดีต ถ้าเราเชื่อในเรื่องของชาติปางก่อน หรือแค่ความสัมพันธ์ที่มันมีการสัญญิงสัญญากันมา แล้วเราเหมือนแบบว่า อยากให้เขาเป็นคนที่ได้มีความสุขร่วมกับเรา เพราะว่าเป็นคนที่ให้คำสัญญาว่าจะมีความสุขด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เท่านี้อะค่ะ มันก็เลยทำให้ ในณอาทิตย์นี้ของเราอะมันยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง เพราะว่ามองไปที่เขา เขาก็ยังดูทำตามคำสัญญาที่สัญญิงสัญญากันเอาไว้ไม่ได้ มองมาที่ตัวเรา เราก็ดันไม่ยอมให้ตัวเราเองขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราไปก่อนเราจะไม่รอเขาแล้วนะ <laughs> หรือถ้าเราไปก่อนเขาจะ ยิ่งไม่คิดถึงเราหรือยิ่งปล่อยเราออกไปจาก ความคิดของเขาได้ง่าย เพราะว่า เขาก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ระดับเหมือนเป็นคนที่เขาเอื้อมไม่ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เราสับสน มันเลยทำให้เราอยู่กับ Seven of Cups กับหัว อยู่กับ Chariot กับหัว การที่ไม่ไปไหน ไม่มาไหน ไม่ก้าวข้ามผ่านตรงเนี้ย ไปในจุดที่มันเหมาะสมสำหรับตัวเราเองจริงๆได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในอาทิตย์นี้ <coughs> Romance Angel ค่ะ Worth waiting for ค่ะ Divine timing is at work in your love life อ่ะ ข้อดี <laughs> ข้อดีคือคนที่คิดถึงอยู่สำหรับคลิปนี้ป่านพูดให้ฟังเสมอว่า ป่านทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความสัมพันธ์แบบ soulmate higher soulmate กับ twin flame คือคู่แท้ๆในชีวิตเราอะเนาะ ถ้า ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเรายัง ติดกับการรอคอยใครบางคนรอให้เขาปรับเลื่อนขั้นมาสูงเท่าเทียมกับเราอยู่อะค่ะ ข้อดีคือ ถ้าเราไหวเรารอเขาได้จริงๆ แต่เราต้องรอด้วยความสบายใจของตัวเราอะ เมื่อไหร่ที่เรารออยู่กับความเครียดรออยู่กับความกังวลว่าจะเป็นไปได้ไหมนะจะมาได้ไหมนะป่านว่ามันไม่ใช่ทางที่เหมาะสมแล้วแต่ถ้าเรารอด้วยความรู้สึกที่ เราก็ใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขที่สุดเราก็เป็นตัวตนที่ดีที่สุดของเราได้จริงๆกับความสัมพันธ์นี้ค่ะยังมีโอกาสที่ในอนาคตข้างหน้าจะได้กลับมาเจอกันมีโอกาสในอนาคตข้างหน้าที่เขาจะพัฒนาขึ้นมาเป็น Emperor ที่เท่าเทียมกับตัวเราอะ แต่ทีเนี้ย ถ้าหากว่าอาทิตย์นี้มันรอแล้วเครียดอะ อยากจะให้มาปรับพื้นฐานที่มันเหมาะสมก่อนอยากจะให้เราออกจากความรู้สึกที่ เราคาดหวังกับเขาก่อนอย่าไปคาดหวังเลยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดเดี๋ยวเขาจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับเราหรือสำหรับกันและกันในอนาคตข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างดูอยู่เราค่อนข้างดูว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองแล้วอย่าถอยตัวเราเองมาหยุดอยู่ในจังหวะที่มันไม่เหมาะสมเพราะแค่ว่าเขายังขึ้นมาเท่าเราไม่ได้อะเราเลยจะถอยไปเท่าเทียมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา สูญเสียพลังงานอะไรบางอย่างส่วนตัวของเราไปเสียมากกว่าเนาะ Lover Oracle ค่ะหรืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าเราอาจจะเป็นทิศทางตรงกันข้ามกันเลยก็ได้หมายถึงว่าพลังงานมันเป็น สองด้านอะเอาเข้าจริงๆแล้วตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่พลังงานยังไม่สูงเท่าเทียมกับอีกครึ่งหนึ่งของเราก็ได้เช่นเดียวกันลองปรับประยุกต์งานอ่านนี้ดูค่ะ Manifesting miracles, your dream is soon to become reality. Trust your heart and follow to continue its guidance ค่ะ ในใจเรามีคำตอบอะไรบางอย่างสำหรับตัวเราเองอยู่เสมอค่ะ ถ้าเรารู้สึกถึง ความผูกพันของความสัมพันธ์นี้จริงๆ แล้วเราอยู่กับมันได้ด้วยความสบายใจจริงๆ อย่างเช่น ป่านยกตัวอย่างของป่านเองให้ฟัง ป่านก็รู้สึกเนาะว่าเรามีพันธะสัญญาอะไรบางอย่างกับใครบางคนอยู่จริงๆ แต่ทุกๆวันเนี้ยถามว่าเรารอเขาไหม ป่านพูดได้ว่าป่านใช้ชีวิตของตัวป่านเองให้มีความสุขที่สุดอะ แล้วป่านก็ขอให้เขาใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการ อย่างที่เขาจะเป็นเขาอะให้ดีที่สุดอะ ให้เขาได้พัฒนา ให้เขาได้ใช้ทุกๆวันอย่างที่เขาอยากใช้อะ กับบทเรียนกับบททดสอบของเขา แล้วป่านแค่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าในอนาคตข้างหน้าจะกลับมา เดี๋ยวมันก็ได้กลับมาเจอกันเองอะ มันแทบจะไม่เป็นความรู้สึกของคำว่ารอแล้วอะ มันเป็นความรู้สึกของการที่เราเดินไปพร้อมกันอย่างคู่ขนานอะ เราหยุดให้กำลังใจเขาในวันที่เขารู้สึกไม่สบายใจ แล้วเขาไม่จำเป็นต้องมาให้กำลังใจป่านก็ได้ เพราะป่านรู้สึกว่าป่านใช้ชีวิตอยู่ใน A เกมของป่านหรือชีวิตที่ดีที่สุดของป่านอยู่แล้วอะ ไม่จำเป็นต้องหยุดรอซึ่งกันและกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ป่านก็ไปของป่านเรื่อยๆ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 ดีขึ้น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  อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างส่วนตัวที่อยากจะยกให้ฟังเนาะ เพราะป่านรู้สึกว่ามันค่อนข้างลำบากเวลาที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีพันธสัญญากับใครบางคนมา แล้วเราอยากจะไปถึงเส้นชัยพร้อมกับเขาจริงๆอะ เรามักจะหยุดรอ แต่ถ้าเป็นป่าน ป่านก็จะวิ่งเข้าเส้นชัยไปก่อน แล้วก็ไปทำอะไร <laughs> ส่วนตัวของป่านก่อนอะ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาวิ่งตามเข้ามาทัน เราก็จะได้ใช้เวลาตรงนั้นในอนาคตข้างหน้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ป่านไม่หยุดยืนมองเส้นชัยหรอกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือวิธีการคิดส่วนตัวของเราอะเนาะ เพราะว่าเรารู้ว่าความฝันเรากำลังจะเป็นจริงได้อยู่แล้วอะ เราไม่ทำไมเราไม่ก้าวไปให้ถึงความฝันของเราอะ เรารอคอยเขาในพื้นที่ที่เรามีความสุขที่สุดดีกว่า อย่ารอในพื้นที่ที่เราก็ยังไม่สบายใจอยู่อะ ประมาณนี้อะค่ะ ไอเรื่องราวตรงเนี้ย แบบที่บอกเลย อยากจะขอเน้นว่าเผื่อคนที่เรารู้สึกว่านี่คือคู่ soulmate หรือ higher soulmate หรือ twin flame ของเราจริงๆ บางคนเรายังตะกุกตะกักอยู่กับคู่ที่เราอาจจะคิดว่า หรือจะเป็นคู่แท้ แต่เอาเข้าจริงๆเป็นคู่แบบพันธะคู่บาปคู่กรรมหรือ karmic partner อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังได้อะค่ะ วิธีการแยกดูได้ง่ายๆเลย นั่นก็คือเมื่อไหร่ที่เราปล่อยคนเนี้ยออกไปอะ แล้วเราใจสบายมากๆ แล้วเรามีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมากๆอะ เขาอาจจะเป็น karmic partner เพื่อมาสอนเราอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่ถ้าหากว่า เราอยู่ใน moment ที่เราปล่อยคนนี้ออกไป เราพัฒนาขึ้น แล้วเขาก็กลับมา แล้วเขาก็พัฒนาตัวเขาเองขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เขาอาจจะอยู่ในระบบของ Soulmate Higher Soulmate หรือ Twin Flame กับเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ งานอ่านเรื่อง Love Reading บางทีในบางอาทิตย์ป่านรู้สึกว่ามัน tricky อ่ะ มันแอบยากมากๆ เพราะว่า จะทำยังไงให้ผู้ชมของป่านไม่รู้สึก หลอกตัวเองในบางมุมอยู่ นี่คือสิ่งที่พยายามจะอยากจะอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนจริงๆว่า อ่ะ ไม่ว่าจะเจอคู่แบบไหนก็ตามทีอ่ะ เมื่อไหร่ที่เราเป็น The Empress อ่ะ เมื่อไหร่ที่เราอยู่กับชีวิตที่ดีที่สุดของเราอ่ะ เราจะไม่ผูก ยึดติดอยู่กับ ไม่ว่าจะเป็นคู่แท้คู่ไม่แท้คำสัญญากับใครอะไรต่างๆนานาเลยจริงๆอะค่ะ เพราะเรามีความสุขที่สุด แล้วเราไม่ขาดอะไร แล้วเราไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติมสำหรับตัวเราเองจริงๆ อาทิตย์นี้เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็เราจะได้เจอกับพลังงานที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอเลยค่ะ ใครที่สนใจให้ป่านเปิดไพ่ส่วนตัวให้ ป่านรู้สึกว่าพลังงานเริ่มโฟลว์ขึ้น และกำลังจะมีโอกาสได้กลับมาทำงานอ่านส่วนตัวขึ้นค่ะ ฝากติดตามประกาศตามสื่อต่างๆของป่านได้เลยค่ะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปอื่นๆ หรือในไลฟ์อย่างแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย